ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผม Tar gaming นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีเสกไฟเสกอะไรนะครับผม ในแมป obby Creator กันนะครับ เสก <coughs> พวกของเช่นพวกไฟอะไรพวกนี้ครับเนี่ย เช่นพวกไฟครับผมทำตามมาเลยครับ นี่นะครับจะเป็นการเสกไฟ อันแรกคือไฟนะ นี่นะ นี่ ปรับแต่งได้นะครับ อันต่อไป นี่ เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพ นี่นะรูปภาพ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ อันต่อไป ก็น่าจะเป็นบล็อกที่เป็นเงานะครับผม อันนี้ ขอบมันนะครับ ขอบ เพิ่มขอบ อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรแหละ ผมก็ไม่รู้นะ เหมือนประกาย ประกายแสงเนี่ย นี้ เรียกว่าอะไร อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ บล็อก <coughs> อืม บล็อกอะไรไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้ อันนี้เป็นควันนะครับผม ควันนะ อันนี้เป็นแสงประกายนะครับผม อืม คืออะไร อ๋อ คืออะไรผมก็ไม่รู้ แล้วผมก็จำไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะ นี่ อันนี้เป็นวิดีโอ ใช่ไหม ข้อความ รูปนะรูป วิดีโอนี่วิดีโอ เดี๋ยวให้ดูนะ อืม แค่นี้นะครับ <coughs> แค่นี้นะครับบ๊ายบาย